อ๋อเรามีเบียร์มีครับ
เหล้าก็มี มีเบียร์ด้วย มีกัญชาด้วย เยี่ยมเลย เยี่ยม ที่นี่เขาเรียกว่าตลาดริมเมยนะคะ ที่อยู่ติดชายแดนไทยกับเมียนมาเนาะ ที่อำเภอแม่สอด รถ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  หลังจากที่เรานะคะ ลงพื้นที่มาก็จะพบว่ามี การ คนเดินตามเป็นจุดๆนะ ก็คือจะเดินตามเราสักระยะหนึ่งอะ แล้วก็จะหายไป เพราะว่าเราสังเกตดูว่าพอเราเดินทางมาเงี้ยค่ะ เราหันไปมองเขาก็ยังไม่ละสายตาจากเรา แล้วสักพักหนึ่งเขาก็หายไป แล้วก็จะมี คนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ มา มายืนมองเราเหมือนเดิม จริงๆถ้ามาเป็นแบบ นักท่องเที่ยวเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอีกฟีลหนึ่ง แต่ว่าพอดีเรามีกล้อง มาด้วยก็เลย อาจจะถูกจับตานิดนึง
มาจากฝั่งนู้นนะครับเขามามาตลาดมาซื้อข้าวซื้อของ
อ๋อ แล้วก็คือมาแล้วก็กลับไปอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
แล้วคนจีนอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
มีคนจีนเขาไปเขาไปบ่อน
คนจีนไปบ่อน
เขาไปบ่อน แล้วเขาไปเขาไม่มาละ
อ๋อ
มาเรื่อยมาทุกวันคนจีนนะครับ
คนจีน
ครับผมเขาไปไอ้มือคาสิโน
อ๋อ ไปคาสิโน
เขาไปทำคาสิโนเนี่ยมาทุกวันเนี่ยนี่นะ ที่คุณลงไปเนี่ย
ค่ะ
เดินไปนี่ตรงไปเนี่ยอยู่ซ้ายขวามือเลยป้อมตำรวจไปเนี่ย
จ้ะ
เลยจาก ท้ายไอ้แท็กซี่อ่ะแล้วเลี้ยวลงไปเนี่ย แล้วก็อยู่ซ้ายมือ
ส่วนใหญ่จีนนี่เขามาเองหรือว่ามาเป็นทัวร์คะ
เขามาเองเขามาบางที
มาเอง
เขามา แบบเป็นทัวร์นะแต่เขาแยกเนี่ย
อ๋อเหรอ
ครับ
คือตั้งใจมาเล่นเลย
มาเขาเขาไม่เขามาเล่นโดยเฉพาะเลยฝั่งนู้นคาสิโนมันก็ของจีนอยู่แล้วใช่ป่ะ คนจีนแล้วก็ เขามีหุ้นส่วนกันนะเอี่ยวกันกันนี่นะ เนี่ยผมก็ไม่อยากนั่นเนาะกลัวผมจะอยู่ลำบากหากินลำบาก นู่นเลย เขาพาเที่ยวบ่อนคาสิโนนี่เห็นป้ายไหมเห็นป้ายไหม
คุณลุงคนนั้นน่ะเหรอ
ป้าย ทัวร์นำเที่ยวเมียวดี
ตรงไหนอะคะ
นี่ครับ
อ๋อ
เนี่ยที่เห็นเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
มัน
ทัวร์นำเที่ยวเมวดี ก็คือพาไปเที่ยวบ่อน
พาพาไปบ่อนอย่างเดียว
พาไปบ่อนเลย แล้วที่เขารับบริการนี่เขารับบริการคนไทยใช่ไหม
คนไทย
อ๋อ คนไทย
คนไทยคนต่างจังหวัดเลยที่เข้ามานะ
อ๋อที่มาเล่น
ครับ ก็น่ะรถจอดตรงนั้น
อันนี้ที่จอดอยู่ใช่หมดเลย
ใช่หมดเลยครับ
ผู้คนขวักไขว่การจราจรติดขัดหน้าด่านพรมแดนไทยเมียนมาที่สะพานหนึ่งเป็นภาพชินตาตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งในผู้ประกอบการย่านชายแดนแม่สอดจังหวัดตากเล่าว่า กว่า สอง เดือนที่เปิดด่านจะเห็นกลุ่มชาวจีนและคนไทยจำนวนมากสลับสับเปลี่ยนเดินทางไปยังเมวดีประเทศเมียนมาด้วยช่องทางนี้ จุดหมายปลายทางคือบ่อนคาสิโน
อะไรเลย
อันนี้ก็มาทุกวัน
ใครมาทุกวัน
เขาเปิดทุกวันนะ คนไทยนี่จะข้ามเนี่ยรถที่จอดนะสองฝากข้าง
ใช้ภาพด้วยนะ
เมื่อก่อนนี้ เคยมี รถมาจอดอย่างนี้นะจะไอจราจรนะมาเป่าปี๊ดออกไปทรงไปสั่ง พอเปิดรอบนี้ไม่มีเลย ไม่มีมาเลยนะ ไม่มีมาเห็นเลย ไม่มาใกล้มาไกล
สะดวกสบายมากกว่าเดิม
ครับแต่ของเรานี่ลำบากหน่อยเขาปรับ
คือชายแดนตรงเนี้ยธุรกิจบ่อนเนี่ยคือเฟื่องฟูมาก
ใช่ เครื่องฟูครับ
อืม
เครื่องฟูแล้วมันมีสองสะพานนะ
อืม
สะพานนี้สะพานหนึ่ง สะพานสองนู้น
อืม
ตอนแรกนี่สะพานอย่างนู้นยังไม่เสร็จ รถสินค้าอะไรข้ามนี่ พอเกิดประเด็นเขามันยิงกันปุ๊บสะพานนี้ปิด ตั้งแต่โควิดเลยปิดตั้งแต่โควิดปุ๊บ
อืม
สะพานนู้นเปิด
อืม
ไอ้การค้ามันข้ามได้ใช่ป่ะ
อืม
มันไปถ่ายเทตรงนั้นได้หอการค้าเขาก็ไม่เลยไม่กั้นไม่อะไรใช่ไหมเขาไม่นั่นเลยเขาไม่เดือดร้อนละ แต่เขาไม่สนใจลากหญ้าอย่างเรา สามปีไม่ได้วิ่งอยู่ที่เนี่ย แล้วก็ตามร้านเนี่ย ซุ้มแบบเนี้ยร้านแบบเนี้ย นู่นก็ของเขาอ่ะ นู่นอ่ะที่ป้ายเหลืองๆอะไรพวกนั้นอ่ะ
ของเขา
เครือข่ายเขา
ของ เครือข่ายคนมีสีเหรอ
ครับผมเย็นนี่ตอนเช้าเนี่ยนั่นน่ะรถมาแล้วนะ แล้วเขามีรถรับส่ง นี่รถตู้อ่ะ รถตู้ส่วนตัว เดี๋ยวจะเห็นเลยล่ะ พอ เดี๋ยวก็มีมีข้ามไปมีข้ามมาพอสักสามโมงนี่มาแล้วเขาจะมาส่งละ
สะพานข้ามแม่น้ำเมยระหว่างอำเภอแม่สอดจังหวัดตากกับเมียวดีประเทศเมียนมาเป็นจุดจบสุดทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์ห้าตำบลท่าสายลวดตากแม่สอดพอดี เราเดินสำรวจต่อไปยังตลาดริมเมยสุดชายแดนไทยฝั่งแม่สอด และทราบกันดีว่าฝั่งตรงข้ามนี้เป็นแหล่งที่ตั้งของเว็บพนันออนไลน์ ก่อนเราจะข้ามฝั่งไปยังประเทศเมียนมาเราย้อนเส้นทางไปยังตำบลท่าสายลวดหลังได้รับข้อมูลมาว่าในอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเป็นอีกหนึ่งแหล่งกบดานของอาณาจักรของสารวัตรสัวมาเฟียเว็บพนันออนไลน์หลังพบความเชื่อมโยงเครือข่ายการพนันออนไลน์มีบริษัทกว่า สามสิบ บริษัทในเครือเป็นต่อกรุ๊ปที่มีส่วนเกี่ยวข้องมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการพนันออนไลน์ด้วยหรือไม่ เราจอดรถสังเกตการอยู่ราว สามสิบ นาที บริเวณจุดนี้เป็นการก่อสร้างอาคาร เจ็ด ชั้น ที่คนงานกำลังเร่งมือก่อสร้างอยู่ สังเกตชั้นบนสุดของอาคาร จะมีชายฉกรรจ์สวมเสื้อแจ็คเก็ตสีดำ เดินตรวจสอดส่องดูความเรียบร้อยในมุมสูงอยู่เป็นระยะ สลับกับการส่องกล้องทางไกลดูความเคลื่อนไหวบริเวณโดยรอบ แหล่งข่าวให้ข้อมูลยืนยันว่าอาคารสิ่งปลูกสร้างหลังนี้เป็นของเครือข่ายสารวัตรสัว โดยมีบุคคลสำคัญในครอบครัวหรือเสี่ยออ่างเป็นคนดูแลสั่งการ เพื่อให้คนไทยไปทำงานในบ่อนคาสิโนฝั่งเมียนมา ตรงข้ามกับบ้านวังตะเคียน บ้านท่าอาจ บ้านห้วยม่วง และบ้านริมเมย ในตำบลท่าสายลวด และต้องการข้ามมาพักในเขตไทย โดยไม่ต้องประทับตราหนังสือเดินทางออกมาจากประเทศเมียนมาจากนั้นสามารถข้ามแม่น้ำเมยกลับเข้าสู่ฝั่งเมียนมาได้ตามปกติ และรองรับกลุ่มชาวจีนที่เดินทางไปยังบ่อนคาสิโนในฝั่งประเทศเมียนมา และต้องการข้ามมาพักในไทย ซึ่งหากมองด้วยตาเปล่าจากตรงนี้จะเป็นตึกเมวดีคอมเพล็กซ์พอดี ซึ่งตรงกับท่าข้ามธรรมชาติที่ ยี่สิบ ของฝั่งไทย เราสอบถามไปยังองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวดเพื่อยืนยันข้อมูลทราบว่าบริษัทเป็นต่อกรุ๊ปได้ยื่นขออนุญาตการก่อสร้างแบบถูกต้องเพื่อก่อสร้างเป็นที่อยู่อาศัย เราต้องการมุ่งหน้าไปยังเมียวดีอีกครั้ง ต้องผ่านแดนในฐานะนักท่องเที่ยวชาวไทย โดยทำบัตรผ่านแดนชั่วคราวได้ที่ด่านตรวจคนเข้าเมืองแม่สอด เสียค่าธรรมเนียมประมาณ สามสิบ บาท สุดทางหลวงหมายเลข หนึ่งศูนย์ห้า ตำบลท่าสายลวดตากแม่สอด มีแม่น้ำเมยเป็นเขตกั้นเชื่อมด้วยสะพานมิตรภาพไทยพม่าตลอดสองข้างทางการจราจรค่อนข้างหนาแน่น เรามุ่งหน้าไปที่เมียวดีคอมเพล็กซ์ บ่อนคาสิโนที่แหล่งข่าวยืนยันว่าเป็นของเครือข่ายสารวัตรสัวตั้งอยู่ในรัฐกะเหรี่ยง บรรยากาศภายในบ่อนคาสิโน พบนักท่องเที่ยวชาวไทยจำนวนมาก มีตู้สล็อต บาคาร่า ไพ่ป๊อก ลักษณะเด่นของบ่อนนี้คือ มีลูกค้าเป็นคนไทย ป้ายต่างๆเป็นภาษาไทย ใช้เงินบาทของไทยในการเล่นการพนันไม่มีการแลกชิป ซึ่งแตกต่างจากบ่อนทั่วไปจะต้องแลกชิปก่อน ตลอดเวลาเราจะเห็นทหารของกองกำลัง บี จี เอฟ ที่ประจำอยู่ในเขตทางเหนือของจังหวัดเมียวดี ประเทศเมียนมา ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่สอด ขับรถตระเวนตรวจอยู่ตลอดเวลา
แต่บนถนนก็น่าจะมีแต่เขาก็จะมีข้อจำกัด
เสียงสะท้อนจากคนในพื้นที่เล่าว่า หลังด่านเปิดอย่างเป็นทางการ ทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
เมวดีนี่หลายทุนมาก แต่ละตึกก็แต่ละ
ถึงไม่ได้ผลประโยชน์โดยตรงก็ตาม
หาดทำเป็นหาดทราย
เศรษฐกิจดีขึ้น
หาดทรายยาวถึงนู่น
หลังเมียวดีมีสามเมืองใหม่เกิดขึ้นจากกลุ่มทุนจีน คือเมืองหวันหยา เมืองชเวโกโก เมืองเคเค ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามชายแดนอำเภอแม่สอดของไทย
เห็นว่าเป็นคนจีนปุ๊บถามคำถามแรกที่ถามก็คือคาสิโนหรือเปล่า จริงๆคาสิโนก็คือส่วนหนึ่งของ Entertainment Complex อาจจะมีวิธีการรูปแบบการจัดการอีกแบบหนึ่ง ที่แถวแถวสะพานแถวแถวทางท่าทาง เมวดีทางนู้นรูปแบบการจัดการเขาอาจจะเป็นอีกแบบ มันไม่มีสูตรสำเร็จนะ จะจะเอาวิธีการของที่นี่ไปใช้กับที่ทางเมวดีมันก็จะไม่ไม่ได้ แค่เดินผ่านเขาก็จะสังเกตแล้วแหละว่าเอ้ยคนนี้ไม่ใช่คนแถวนี้มาเดินผ่านแล้วแถวนี้ มันค่อนข้างจะเป็นส่วนความเป็นส่วนตัวจะสูง
ทุนจีนตรงนี้กับเมวดีนี่คนละทุนใช่ไหม
คนละทุน
คนละทุน
เมวดีนี่หลายทุนมากแต่ละตึกก็แต่ละ แต่ละตึกก็ หลายหลายกลุ่มอ่ะ
ไม่ได้มีเฉพาะจีนใช่ไหม
แต่อันนี้เขาก็รวมกันเป็นกลุ่ม
อันนี้เป็นเมกะโปรเจกต์ของจีนลงทุนหลายเจ้า
ครับ มีการลงทุนกัน หลายเจ้าแต่แต่ละเจ้าแต่ละกลุ่มก็จะมีคุณลักษณะพิเศษไม่เหมือนกันโครงการที่เห็นเนี่ยคือ โครงการของกลุ่มทุนจีนหยาไท หยาไทเป็นกลุ่มทุนที่ ที่เหมือนกับบันทึกข้อตกลงกับทางรัฐบาลเมียนมานะครับแล้วก็ทางรัฐบาลเมียนมาก็ให้ ให้เช่าในพื้นที่ ในส่วนของพื้นที่ของรัฐกะเหรี่ยงในพื้นที่ตรงนี้ เท่าที่เราอยู่ชายแดนมาโดยตลอดเนี่ย เราก็สัมผัส เห็นการข้ามไปข้ามมาที่ที่ที่ในพื้นที่ที่เขามีคาสิโนอ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นมีแต่คนไทยส่วนใหญ่ผมคิดว่านะถ้า มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราสามารถบริหารจัดการได้ แต่เราต้องดูว่าเราต้องดูว่าท้องถิ่นจะได้รับอะไรบ้างเพราะว่าการออกไปเงินที่ไปไปใช้จ่ายอยู่ฝั่งนู้นนะ การที่จะกลับออกมาฝั่งไทยเนี่ยน่าจะ เปอร์เซ็นต์น่าจะน้อยกว่า น้อยกว่าที่จะให้หมุนเวียนอยู่ในประเทศไทย
จากที่เราลงพื้นที่ไปเมืองเมวดีประเทศเมียนมาคนขับรถตู้ที่นำทางเราให้ข้อมูลที่น่าสนใจว่าในเมืองเมวดีนั้นไฟฟ้าดับมาประมาณสองเดือนแล้วชาวบ้านพระสงฆ์ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความยากลำบากแต่กลับไม่ส่งผลกระทบกับสามเมืองใหม่ของกลุ่มทุนจีนและไทยเราจึงตั้งข้อสังเกตว่าถ้าสามเมืองใหม่ที่คนไทยฝั่งแม่สอดมักจะเรียกว่า Entertainment Complex นี้เป็นแหล่งอาชญากรรมข้ามชาติจริงผู้ที่จัดการสนับสนุนระบบไฟฟ้าประปาอินเทอร์เน็ตส่งไปยังเมืองเมียวดีนี้จะมีความผิดเป็นผู้สนับสนุนแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติด้วยหรือไม่ นอกจากนี้เรายังตรวจสอบต่อหลังได้รับข้อมูลจากทีมสืบสวนกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางว่าในกรุงเทพมหานครยังมีอาคารขนาดใหญ่กำลังเร่งก่อสร้างอยู่ภายในซอยรามอินทราห้าแยกเก้าและซอยรามอินทราห้าแยกสิบแปดโดยมีคนงานกำลังดำเนินการก่อสร้างและมีเครนขนาดใหญ่หลายตัวอยู่ในพื้นที่ก่อสร้างอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเป็นต่อกรุ๊ปหรือเครือข่ายของสารวัตรสัว ข้อมูลเพิ่มเติมพบว่าอาคารทั้งสองแห่งนี้มีลักษณะเป็นคลับเฮาส์หรือเพนท์เฮาส์สามารถใช้ทำเป็นที่พักหรูหรือเปิดเป็นสถานบันเทิงหรูหราได้พร้อมห้องพักแต่ยังไม่แน่ชัดว่าเป็นโครงการของเป็นต่อกรุ๊ปหรือไม่ และที่ผ่านมาสถานที่ก่อสร้างทั้งสองแห่งนี้ยังไม่เคยมีตำรวจหน่วยไหนเข้าตรวจสอบหรือตรวจค้นขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งสืบสวนหาข่าวเพิ่มเติมทั้งเจ้าของที่ดินเจ้าของโครงการและบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
จะเห็นได้ว่าทุกทุกหน่วยของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับมีการดำเนินการในเรื่องนี้อย่างเข้มข้นและก็จริงจังแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยคือการร่วมมือนะครับไปยังกระทรวง ดี เอส ในการปิดกั้นนะครับในเวลาเราตรวจสอบข้อมูลว่า เว็บไซต์ไหน ยู อาร์ แอล ไหนเนี่ยที่เป็นพนันออนไลน์เนี่ยเราจะตรวจสอบแล้วก็ทำเรื่องไปขอ ปิดกั้นตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา ยี่สิบ จริงๆเนี่ยเรากำลังต่อสู้กับเทคโนโลยีเป็นหลักนะครับเพราะว่าจะเห็นได้ว่า พนันออนไลน์เนี่ยพยายามเข้าถึงพี่น้องประชาชน มาทั้งข้อความสั้นมาทั้งสื่อสังคมออนไลน์ซึ่ง บุคคลเหล่านี้นะครับเราเรียกว่าองค์กรอาชญากรรม ใช้เทคโนโลยีในการก่ออาชญากรรมเพื่อให้ได้เงินที่เราอายัดทรัพย์นะครับเครือข่ายบางเครือข่ายแต่ก็อีกอาจจะมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังยังรอดพ้นอยู่นะครับซึ่งโดยเฉพาะที่อยู่ในต่างประเทศเขาจึงสามารถที่จะดำเนินการ ต่อได้
ในส่วนของเป็นต่อกรุ๊ปอะค่ะมีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับคดีสารวัตรสัวยังไงบ้างคะ
เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า สารวัตรสัวมีการถือหุ้น
ค่ะ
นะครับแต่อันนี้เราก็ต้องไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งนะครับอย่างที่บอก คือ มี บุคคลเนี่ยมาทำหน้าที่เป็นตัวแทน สารวัตรสัวนะครับอันนี้เราก็ต้องพยายาม ตรวจสอบต่อไปว่า มันมีอะไรที่ไปไปเข้าไปถึงสารวัตรสัวในหลักการเนี่ยถ้าสืบสวนแล้วถึงใครนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อบุญธรรมลูกบุญธรรมแล้วแต่แม้กระทั่งถ้าถ้ามีความเกี่ยวข้องกับข้าราชการ ก็ต้องดำเนินคดีหมดไม่มีข้อละเว้นที่ผ่านมาเราทลายขบวนการใหญ่ๆนะครับยึดรถยึดทรัพย์สินอะไรเป็นพันล้านขบวนการนี้ก็เช่นกันเราต้องทำนะครับเป็นองค์กรอาชญากรรมที่เขามีการระวังตัวมีการวางแผนเป็นอย่างดีนะครับมันเปรียบเสมือน เราอาจจะเคยได้ยินว่ามีพ่อค้ายาเสพติดบางคนเนี่ยนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นเขาแต่ เขาพยายามจะไม่แตะอะไรนะครับไม่แตะทรัพย์สินไม่ไม่เสพยาเสพติดนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย มันมีร่องรอยให้ติดตามนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ขอให้อดใจรอนิดนึงครับ หน่วยงานในในสอบสวนกลางเนี่ยแยกกันทำอย่างเต็มที่จนเราตอนแรกเราพบมาว่ามีหกสิบบริษัทที่มีความเกี่ยวข้องแล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับเป็นบุคคลเนี่ย ที่เชื่อว่าจะมีความเกี่ยวข้องแล้วตรงนี้เราก็ทำการสืบสวนลงลึกลงในรายละเอียดนะครับจนทราบว่า มีบุคคลที่เกี่ยวข้องจริงๆเนี่ยประมาณสามสิบคนนะครับที่ เป็นทั้งนอมินีนะครับหรือทำหน้าที่ต่างๆคือลักษณะเนี่ยมันเหมือนองค์กรอาชญากรรมซึ่งซึ่งมีการแบ่งหน้าที่กันทำ
แม้ที่ผ่านมาจะเห็นว่าภาครัฐได้ยกระดับการขวาดล้างเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ต่อเนื่องออกหมายจับยึดทรัพย์แต่ขบวนการเส้นทางการเงินยังคงดำเนินการอยู่อย่างปกติ
ตรวจสอบ
โฆษกกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางยืนยันว่าตำรวจไม่ได้สู้รบปราบปรามกับผู้มีอิทธิพลในอากาศแต่ทุกวันนี้ต้องต่อสู้กับเทคโนโลยีเพื่อบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ให้สอดคล้องกัน
ทำยังไงแล้วจะใช้เงินยังไงยังไงตรงนี้ ก เข้า ที่ประชุม
และกำลังขยายผลไปถึงบุคคลที่อยู่เบื้องหลังของเครือข่ายเว็บการพนันออนไลน์นี้
ไม่ได้ทุกวัน หลายๆองค์กร ด้วย
โชติมาจันคงตัวจริงสนามข่าวรายงาน
สิบและมีคดีที่ที่ที่มีความเกี่ยวพันเนี่ย ก็ อีกหลายสิบเพราะนั้นเนี่ยมันต้องมาหาความเกี่ยวข้องอะไร